สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีความรู้เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ คุณมีเก้าอาการแบบนี้ทุกเช้าหรือไม่ นี่คือสัญญาณเตือนของร่างกายค่ะ สำหรับคนที่มีสุขภาพแข็งแรง จะไม่มีความเชื่อเลยว่าตนเองจะเจ็บป่วย จนละเลยไม่ใส่ใจสุขภาพ กระทั่งมีอาการเข้าทำการรักษาก็อาการหนักเสียแล้ว จะดีกว่าไหมที่เราทราบ และเฝ้าสังเกตอาการผิดปกติของอวัยวะสำคัญต่างๆในร่างกาย ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ อาการที่หนึ่ง ปวดหัว หากตื่นนอนตอนเช้าตรู่แล้วมีอาการปวดหัววิงเวียน อาจจะมีสาเหตุจากโรคกระดูกสันหลังส่วนคอเสื่อม หรือเลือดข้นผิดปกติ อาการที่สอง อาการบวม หากมีอาการบวมไม่ยุบ หลังตื่นนอน ยี่สิบ นาที อาจจะมีความผิดปกติของระบบไต และอวัยวะภายใน อาการที่สาม คลื่นไส้ อาเจียน ตื่นมาแล้วมีอาการคลื่นไส้ อยากอาเจียน นอกจากจะเป็นอาการของคนแพ้ท้องแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ทุกวัน ก็อาจจะเป็นเพราะการอักเสบในกระเพาะอาหาร หรือเป็นโรคเกี่ยวกับตับและถุงน้ำดี อาการที่สี่ ปัสสาวะ หลังจากตื่นนอน หากปัสสาวะมีสีเหลืองเข้มข้นไปทางสีน้ำตาลอ่อน ก็อาจจะเป็นเพราะความผิดปกติของตับ อาการที่ห้า ปวดตา ตาพร่า เมื่อดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ และเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกายของเรา เมื่อใดที่เกิดความผิดปกติ จนกระทั่งประสิทธิภาพการมองเห็นแย่ลง ปวดตา ก็ควรรีบพบจักษุแพทย์ เพราะนั่นคืออาการเริ่มแรกของต้อกระจก และสายตาสั้น ยาว เอียง อาการที่หก เจ็บคอ เมื่อกลืนน้ำลายแล้ว มีอาการเจ็บคอ มีไข้ ก็อาจเป็นโรคต่อมทอนซิล หากมีเสียงแหบ และไอมีเลือดปนเสมหะ คืออาการเริ่มแรกของมะเร็งปอด นอกจากนี้ อาการเจ็บคอ เป็นอาการเริ่มแรกของหลายโรค เช่นต่อมไทรอยด์เป็นพิษ อาการที่เจ็ด เจ็บหน้าอก เมื่อใดที่ทำงานหนักแล้วหายใจไม่ออก เจ็บหน้าอก ชาตามมือ นั่นเป็นอาการเริ่มแรกของโรคหัวใจ รีบพบแพทย์เพื่อตรวจอย่างละเอียด โรคหัวใจเมื่อรักษาตอนอาการเริ่มแรก บางทีรักษาหายขาดได้ก่อนที่อาการรุนแรงค่ะ อาการที่แปด ปวดท้อง ปัสสาวะ และอุจจาระผิดปกติ อาการที่พบมากสำหรับอาการผิดปกติในอวัยวะของร่างกายของเรานั้น อาการปวดท้องร่วมกับท้องผูก สลับท้องเสีย มีเลือดปน เป็นสัญญาณเตือนภัยแรกของโรคมะเร็งลำไส้ ปวดท้องเวลาหิวและเวลาอิ่ม มีพฤติกรรมการรับประทานอาหารไม่ตรงเวลา ก็อาจเป็นโรคกระเพาะอาหาร นอกจากนี้ อาการปวดท้อง สันนิษฐานว่าอาจเป็นโรคตับ และเลือดออกในอวัยวะภายใน เมื่อปวดท้องน้อยร่วมกับอาการปัสสาวะขัด หยด หยอด เป็นอาการพื้นฐานของโรคต่อมลูกหมากโต อาการที่เก้า ปวดเข่า ปวดเมื่อย อาการปวดเมื่อย พิจารณาผิวเผินเป็นอาการไม่รุนแรง แต่เป็นอาการเริ่มแรกของการขาดแคลเซียม กระดูกบาง เบาหวาน ปวดเข่า คืออาการของโรคเกาต์ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็ไม่ควรละเลยปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ